สวัสดีจ้า Good morning ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันพระค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ไปทำบุญ แพรวพราวกับป้าจะไปทำบุญ เมื่อคืนนี้ก็ไปยายเขา ประมาณตี 1 ตี 1 ครึ่งนะคะ วันนี้เช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าไปวัด ป๊าด ในรอบจักปีนี่ค่อยไปวัดนี่ ถ้าภาพบ่ค่อยได้ไปเด้อพี่น้อง บ่แม่นสร้างภาพเด้ว่าไปทำวัด ว่าทำบุญ พูดตรงๆว่าไปจังหันนี่บ่ค่อยได้ไปเลย เพราะว่ากันด้วยภารกิจหลายอย่าง แต่การทำบุญก็ไม่จำเป็นต้องทำที่วัดเท่านั้นนะคะ การทำบุญก็คือเฮ็ดนำคน เฮ็ดนำโรงเรียน เฮ็ดนำหยัง คือว่า คือเฮ็ดประจำอยู่แล้วนะคะ ในจุดนี้นะคะ อย่าว่าเด้อ เห็นว่าอันกะอันเป็นอันทำบุญสร้างอันเมรุสร้างหยัง เป็นสะพานบุญอิหยังก็ว่ากันไปพี่น้อง นี่ก็สร้าง ก็สร้างคักอยู่เด้อ มื้อนี้ก็ได้อันป้าเจ้าอันลูกเฮ็ดแนวกิน
โอ้ย เกือบตื่นบ่ทัน
แล้วก็มีคุกกี้ คุกกี้นาริตะเอาไปวัดนำ แล้วก็ล่าสุดเอาดีท็อกซ์อันไปถวายหลวงปู่ พี่น้องคะ บัดเทื่อเพิ่นมีปัญหาเรื่องขับถ่าย หรือว่าเพิ่นเป็นริดสีดวงจังซี้นะ พี่น้องก็เลยเอาดีท็อกซ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของเฮานั่นเองนะคะ ที่แพรวเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ดีท็อกซ์พาวชาร์มิง อันนี้คลิปนี้บ่ได้ขายของเด้อจ้า แต่ว่าเป็นคลิปที่เว้าสู่ฟังว่าเป็นสินค้า ซึ่งเฮาก็มองว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถ่ายยาก ขี้ยากนะคะ พระ